สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Wave ร้อยยี่สิบห้าครับ สภาพตรอ ขี่ไปเรียนครับ สีหายากนะครับตัวนี้ ไม่ค่อยมีใครทำ ให้ดูสภาพโดยรวมก่อนครับ ขี่ไปเรียนครับ เดี๋ยวเรามาชมอะไหล่ของรถคันนี้กันเลยครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ขอเชิญเจ้าของรถนะครับ
มีอะไร
สวัสดีครับเจ้าของรถ เอ่อ เดี๋ยวไล่อะไหล่ข้างหน้าก่อนนะครับ มีอะไรบ้างครับ เริ่มจากข้างล่างก่อนก็ได้ครับ
ล้อ ล้อ
เป็นล้ออันนี้เป็นล้อของอะไรครับ
ซุปเปอร์แดกครับ
ล้อซูเปอร์แดกครับ
ขนาดหนึ่งจุดสี่
ขนาด หนึ่งจุดสี่ ครับ
ทองคือโทนรางน้ำ
ทอรูโทนรางน้ำครับ
แล้วก็จานครับ
จานของอะไรครับ
จานเจาะครับแบริ่ง
จานเจาะเบลลิ่ง
ราคาร้อยกว่าบาท
แล้วก็บาท แล้วล้อนี่ราคาเท่าไหร่ครับ ผมลืมถาม
พันห้า
ล้อราคาพันห้านะครับ รัดด้วยยางขนาดเท่าไหร่ครับ
สองร้อยครับ ไอ อาร์ ซี
ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่าครับ
มาปั๊มครับ
ปั๊มครับ
ปักข้างโลโก้แดงครับ
ปักข้างโลโก้แดง ราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
สายสวิตช์ธรรมดา
สายสวิตช์ธรรมดา
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท
น็อตเลดนิดหน่อยครับ
น็อตเลสนิดหน่อย
ตามท้องตลาดครับ
ยุคนี้ ยุคนี้ต้องน็อตเลสนะครับผม เลี่ยมถึงจะเลี่ยม แล้วขาจับนี่คือซื้อมากับปั๊มเลยหรือว่าซื้อแยก
ซื้อแยกครับ
ซื้อแยก ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณของหนุ่ยประมาณสี่ร้อยครับ
ของหนุ่ยประมาณสี่ร้อยครับ หนุ่ยเลสซิ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
หนุ่ยเลสซิ่งครับ อ่า โช้คนี่คือ
ลองเดิมทำสีครับ
โช้คเดิมทำสีนะครับ คือรถคันนี้เป็นรถ จัดสภาพใหม่หรือว่า
จัดสภาพครับ
จัดสภาพใหม่นะครับ อ้อ ยางเบอร์สองร้อย ไล่ขึ้นมาข้างบนครับ
ก็มีปั๊มนิชิน ตามท้องตลาดเลยครับห้าร้อยบาท
ความนิชิน แล้วก็บาท
ครับ
ปลายแฮนด์ครับของอะไร
นี่ของ ตามท้องตลาดเลย
ตามท้องตลาดเลย ราคาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบ อืม ปลอกแฮนด์นี่คือ
ของเดิมครับ
ของเดิม ประกับก็
เดิม
เดิมนะครับ
ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรมาก ไฟหน้าครับ ไฟหน้าของอะไร
แอล อี ดี ธรรมดา
แอล อี ดี ธรรมดา
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาท สว่างไหมครับเนี่ย
ระวังครับ
ขอขอชมหน่อยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
อืมถ้าตอนคืนน่าจะสว่างอยู่นะครับ
ประมาณนี้ครับ
อ่า ครับ ก็ฝั่งนี้ก็มีไฟแฮนด์ครับ เหมือนเดิม ครับ แล้วคันนี้ก็มีไมค์ของอะไรครับ
ไอโคโซครับ
ไมโครโซ ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ราคาประมาณ เจ็ดแปดร้อยครับ
เจ็ดแปดร้อยครับ
เนี่ยครับ
ออกไม่ขึ้นครับ
ประมาณนี้
นี่นะครับ ประมาณนี้ อืม
ใช้ได้ปกติครับ
ต่อ ต่อยากไหมครับ
ไม่ยากครับ
เผื่อคนที่แบบ สนใจว่าแบบเออมันจะต่อยังไงเรา
สอบถามได้ครับ
สอบถามได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง Facebook ของเจ้าของรถไว้ใต้คลิปนะครับ เอ่อ ผมลืมถามไปชุดสีนี่คือเป็นชุดสีของอะไรครับ
limited ครับ limited เทียม
ชุดสี limited เป็นของที่
เอ บี เอส ครับ
เอ บี เอส นะครับ ราคาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองพัน ปลายๆครับ
สองพัน ปลายๆครับ แล้วเราไล่มาดู
ฝาเครื่องเลย
ฝาเครื่องฮะ ฝาเครื่องนี่คือ
เก็บสีเอาครับ
เก็บสีเอา ใช้สีเป็นสีอะไรของอะไร
ไลนอนเลด
ของอะไรครับ
ซามูไรครับ
สีซามูไร สีกระป๋อง
กระป๋อง
อ่า สีกระป๋อง
ดอกดำเงาครับ
ดำเงานะครับ
เคลือบแล็กหนึ่งเค
เคลือบแล็ก หนึ่ง เค ลายน็อตเลสครับ รถคันนี้ น็อตเลสเกือบทั้งคันเลยผมว่า
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็หยอดสีแดงด้วย
เบิกแคร่
เบิกแท้นะครับ เบิกมาหยอดเลย
ร้อยยี่สิบครับ
เบิกมา ร้อยยี่สิบ สีซามูไรกระป๋องเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
ร้อยนึงครับตามท้องตลาดทั่วไปเลย
ร้อยหนึ่ง เราแล็กคือ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ น็อตเลสก็ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่ซื้อเป็นชุด
ชุดประมาณเท่าไหร่ครับ
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย อืม ก็ไล่มา ดูโช้คครับ โช้คอันนี้เป็นของ
วายเอส
วาย เอส
เอสแท้ครับ
ว าย เอส แท้นะครับ
สามพันสอง
สามพันสอง เป็นตัวสั้นตัวยาวหรือว่าไงครับ
ตัวสั้นครับ
ตัวสั้นนะครับ ให้ดู detail ของโช้คก่อน ครับ แล้วก็
น็อตหัวหมวกกับ
น็อตเลส หัวหมวก
เลดหัวเฟือง
หัวเฟือง ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเก้าสิบครับ
เก้าสิบ ต่อตัวนะครับ
ครับ
อ๋อ ต่อตัว ก็การร้อน อ่า
ธรรมดาครับตามท้องตลาดทั่วไป
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาท ก็มาดู มือลิงกันบ้าง มือลิงเป็นของอะไรครับ
ของ ตามท้องตลาดแหละ
ตามท้องตลาด
ทั่วไปครับมีวางขาย
ครับ มีวางขาย มือลิงนี่คือซื้อมาพร้อมกับสายเบรกหรือว่า
ซื้อแยกครับ
ซื้อแยก มือลิงราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ แล้ว
สายเบรกสามร้อยห้าสิบ
สายเบรกสามร้อยห้าสิบ
ของหนุ่ย
ของหนุ่ยครับ
แท้เลด
แท้เลย <laughs> ผมจะให้ดูยังไงดีเนี่ย นี่นะฮะ แท้เลย ยางหลัง
เบอร์สองร้อยครับเข้าหน้า
เป็น เบอร์สองร้อยเท่าข้างหน้า
ไม่มีอะไรมากคันนี้
เป็นล้อของ
คลีน ซุปเปอร์แดก เหมือนกัน
ซุปเปอร์แดก เหมือนกันนะครับ ซุปเปอร์แดก ขนาด หนึ่งจุดสี่ เท่าเดิม
ครับ
ครับผม แล้วฝา ฝาเบรก
เจาะครับแบริ่ง
เจาะแบริ่ง
พ่นสีใหม่
พ่นสีใหม่ แล้วเอาไปทำประมาณเท่าไหร่ครับ
ทำเองครับ
ทำเองฮะ โอ้ แล้วคือดุมนี่เบิกใหม่เลยหรือเปล่าครับ ข้างหน้าข้างหลัง
ทำสีครับแท้ทำสี
แท้ทำสีนะครับ ต้องขัด ขัดด้วยอะไรก่อนหรือเปล่าครับ
น้ำยาลอกสีครับ
ยาลอกสีลอกไปก่อน แล้วก็
กระดาษทรายเก็บงาน
กระดาษทรายเก็บงาน
อ่า
แล้วก็ สีพ่นรองพื้นก่อนไหมครับ
ลองเพื่อนไปเลยพ่นเลยครับ
พ่นไปเลยใช่ไหมครับ โอ้ใช้สีของอะไรครับ
ซามูไรเหมือนกัน
ซามูไรเหมือนกัน ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบร้อยประมาณนี้
เก้าสิบร้อยหนึ่งนะครับ อืม ตามท้องตลาดทั่วไป ครับ ก็ทีเด็ดเลยครับ
ว่าไงจิโก้
ว่าไงจิโก้ <laughs> ครับ ส่วนกันตก
น็อตเดิมมาก่อนครับ
กันตกน็อตเดอร์ <laughs> โอ้โหยังไม่โฟกัสนะฮะ น็อตเดอร์ เอ้ยกันตกของเราเจาะ
จอแบริ่ง
แบริ่งมา อันนี้คือมีขายตามท้องตลาดหรือว่าเราส่งไปทำครับ
นี่ส่งไปทำ
ส่งไปทำ
สอง
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
สองร้อย
สองร้อยนะครับ แล้วแต่ เราจะสั่งว่าให้ทำแบบไหนใช่ไหมครับ
ครับแล้วแต่ลายเลือกลายได้
อ๋อ แล้วแต่ลาย อ่า ส่วนเบาะครับ เป็นเบาะ
ไปเอง
เอกนาทอง อันนี้ ซื้อมาเลยหรือว่า
เอาไปหุ้มเอาครับ
เอาไปหุ้มเอานะครับ เบาะเดิมเอาไปหุ้ม นิ่มไหมครับเนี่ย
นิ่มครับ
นิ่มอยู่นะทรงเดิม
ทรงเดิม
ใช้ได้อยู่นะครับ ก็มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ
ก็มีอะไรบ้างน็อตเอ็ดธรรมดาเหมือนฝั่งโน้นเลย
ก็ น็อตเลสธรรมดา มัน
ครับ วาย เอสแท้เหมือนกัน
หางปลาก็หางปลาเลส
ครับ
วาเดเอสแท้ เช่นเคยครับ
นี่ก็เดิมหมดเลยแท้
เดิมหมดเลยนะครับ ขาตั้งครับ ขาตั้งเดี่ยว
เขาฟางครับ
อะไรนะครับ
เขาฟาง
เขากวาง
ราคาสามร้อยห้าสิบบาทครับ
สามร้อยห้าสิบ
ตามตลาดทั่วไปเลย
ตามตลาดทั่วไปเลย ซื้อมาคือเป็นสปริงอย่างนี้หรือว่า
แยก
เราเราเอามา
ซื้อแยกมา
สไตล์เราเราทำอย่างนี้เองใช่ไหมครับอ๋อ
ครับผม
ครับ
ก็
ก็คันเกียร์ครับ
งานสีมันเหมือนเดิม
คันเกียร์
หันเกียร์เป็นหน่วยครับเลสซิ่งครับ
คันเกียร์หน่วยเลสซิ่งครับ
ของท้องตลาดนะครับ
ราคาครับ ราคามาเท่าไหร่ครับ
สามร้อยห้าสิบบาทครับ
สามร้อยห้าสิบบาท
อ่า
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีน็อตเลสเช่นเคย
เก็บสี ฝาเครื่องนิดหน่อย
เก็บสีฝาเครื่อง
ด้านนั้นเลดครับ
ไล่น็อตเลส
ครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้
ครับ ก็ มีไอ้นี่ด้วยใช่ไหมครับเขาเรียกอะไรนะครับกันลาย
กันลายครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาท ตรงรุ่น
ต้องล่นต้องล่นครับ
ก็ เผื่อมีคนถามครับ <laughs> อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท ที่ก่อนนะห้าสิบบาท ซื้อทางไหนครับ
ตามร้านทั่วไปนะครับ
Shopee ร้านทั่วไปครับ ส่วนมากก็ให้ดูภาพโดยรวมก่อนครับ ภาพโดยรวม นี่นะครับ สภาพนี้คือ ตำรวจจับไหมครับ
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
จับร้อยเปอร์เซ็นต์ เน้นหล่อใช่ไหมครับ
หล่อท่อดัง
เน้นหล่อท่อดัง <laughs> เรามาว่ากันในเรื่องเครื่องกันดีกว่าครับ
เออคันนี้ก็เป็นสเต็ป
สเต็ปอะไรครับ
ห้าสิบหกมิลชักเดิมครับ
ห้าสิบหกมิลชักเดิม
ครับคาร์โบเอนโป
คาบูเอ็นโป
วอลเดิม
หมกกองด้วยใช่ไหมครับ
หมอกองครับ
อืมหืม
เน้นใช้งาน
ใช้งาน คอท่อประมาณเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบแปดมิล
ยี่สิบแปด
เงาเงา
เงา ท่อแท้ผ่าใช่ไหม
แทบ
แท้ผ่า แท้ผ่านะ
โทษเทรโทษเทร
แล้ว top speed คันนี้ประมาณเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ
หน้าไมล์ร้อยหกสิบ แล้วส่วน จี พี เอส มือถือ
ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้า
ชิวๆ
ชิวๆ สเตอร์เออผมลืมถามสเตอร์ครับ
สเต็ปดันโล
ผมลืมถามสเตอร์ เรามาดูสเตอร์กัน สเตอร์คันนี้เบอร์อะไร ไล่สเต็ปไหนครับ
หมกครับคันนี้
บอกได้ไหม
สิบสี่ยี่สิบเก้าครับ
สิบสี่ยี่สิบเก้า
รถโล
รถโล อืม
ไม่มีอะไรมากครับคันนี้
ไม่มีอะไรมาก แล้ว
กล่องเดิม
กล่องเดิม เปิดให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่ากล่องเดิมอ๋อไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ใต้ใต้เบาะนี่คือไล่อะไรไหมครับ
โล่งๆ เดิมๆทุกอย่าง
น็อตเน็ต เดิมๆไม่มีน็อต
เดิมครับเน่าๆ
เดิมๆเน่าๆหล่อข้างนอกเน่าข้างในครับ ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรมากแค่นี้
ไม่มีอะไรมาก หลายๆคนคงอยากฟังเสียงแล้วใช่ไหมครับก็เหมือนผมนี่แหละ ผมขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมครับ
ได้พี่ได้พี่
พี่ลองเบิ้ลๆให้ผมฟังนิดหน่อย พอครับพี่พอครับพอครับ โอ้โหเสียงดังมาก รถหล่อท่อดังจริงๆครับ สภาพนี้ คือ ถ้าเกิดมีคนถามว่าท่อผ่าอะไรผมตอบว่า อันนี้คือท่อสเต็ปอะไรครับผ่าอะไร
พาเปิดลูกห้าหกครับ
ผ่าเปิดลูกห้าหกห้าหกห้าเจ็ด
ห้าหกห้าเจ็ด
แล้วพี่บอกได้ไหมว่าแบบ ไส้ขนาดไหนเท่าไหนอะไรอย่างนี้
นี่ครับแป๊บประมาณถึงนี่
แป๊บประมาณถึงนี่
ตะแกรงประมาณยี่สิบเซน
ตะแกรงประมาณยี่สิบเซน
ครับ
ปลายเท่าไหร่ครับปลายกี่มิล
สามสอง
ปลายสามสอง แล้วแป๊บเท่าไหร่ครับข้างใน
ยี่แปด
แป๊บยี่สิบแปดพอท่อยี่สิบแปดอืม สเต็ปนี้ใช้งานยาวๆมีปัญหาไหมครับ
ยาวยาวยาวๆครับขี่ใช้งานไปโรงเรียน
ขี่แบบ ไปโรงเรียนไกลๆมีปัญหาไหมครับ
ไม่มีครับ
แช่อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ชิวๆ
ชิวๆโดยรวมหล่อนะครับคันนี้ ครับ นี่ฮะ ก็ ใครสนใจนะครับก็เข้าไปดูใน Facebook ของเจ้าของรถ ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ สำหรับใครที่ชอบก็กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป ต่อไปผมจะไป รีวิวหรือว่าทำอะไรก็ ติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ก็พูดไม่ค่อยแบบเก่งเท่าไหร่นะครับก็แบบเขินๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าพูดไม่ติดๆขัดๆขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปกับเจ้า Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้หล่อๆนะครับ สวัสดีครับ